เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจวัฒนธรรมของที่ไหนสักแห่งแบบลึกซึ้งเนี่ย เราจะเริ่มจากอะไรดี วันนี้เราจะลองไปสำรวจตัวตนของไต้หวันกันครับ ผ่านอาหาร 2 จานที่บอกเลยว่าแตกต่างกันสุดขั้ว แต่เชื่อไหมว่าทั้งสองอย่างกลับเป็นหัวใจของเกาะแห่งนี้ได้อย่างน่าทึ่งเลยล่ะ คือต้องบอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยอาหารมันไม่ใช่แค่เรื่องกินให้อิ่มท้องนะ แต่มันเหมือนเป็นบทสนทนาที่มีชีวิตชีวาแล้วก็ซับซ้อนมากๆ คือถ้าอยากเข้าใจไต้หวันจริงๆอ่ะต้องเริ่มจากจานอาหารของเขาเลยครับ ซึ่งในแต่ละจานเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่รอให้เราไปค้นพบอยู่ และนี่ก็คือตัวละครเอกของเราในวันนี้ครับ ด้านหนึ่งคือข้าวหน้าหมูพะโล้หรือหลู่โล่ฟาน ความอบอุ่นที่คุ้นเคยในชาม ส่วนอีกด้านเนี่ยก็คือเต้าหู้เหม็น ความท้าทายที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้กล้า สองอย่างที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลย แต่กลับเล่าเรื่องราวเดียวกันได้อย่างน่าประหลาดใจมากๆ โอเค เรามาเริ่มกันที่จานแรกก่อนเลย จานที่เปรียบเสมือนอ้อมกอดอุ่นๆ ในชาม เป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของคำว่าบ้าน และก็เป็นภาพความทรงจำในวัยเด็กของคนไต้หวันแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ หลู่โล่ฟ่านหรือว่าข้าวหน้าหมูพะโล้นะครับ ถ้าจะให้นิยามสั้นๆนะครับ มันคือโซลฟู้ดของชาวไต้หวันเลย เป็นรสชาติที่แบบแค่ได้กลิ่นก็ทำให้นึกถึงบ้าน นึกถึงความทรงจำดีๆในวัยเด็กที่มันแสนจะอบอุ่น เคล็ดลับความอร่อยของหลู่โร่ฟ่านเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุดิบที่หายากอะไรเลยนะ แต่อยู่ที่เวลาแล้วก็ความใส่ใจล้วนๆเลยครับ คือหมูจะถูกเคี่ยวไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ด้วยไฟอ่อนๆ จนไขมันค่อยๆ ละลายออกมา ผสมกับเครื่องปรุงจนกลายเป็นซอสที่ข้นคลัก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เนื้อหมูที่นุ่มจนแทบจะละลายหายไปในปากเลย แล้วรสชาติของมันเนี่ยไม่ใช่แค่เค็มหรือหวานโดดๆนะ แต่มันคือความกลมกล่อมที่ลงตัวสุดๆ หรือที่เขาเรียกกันว่ารสอูมามิอะครับ มันคือรสชาติที่ 5 ที่มันอร่อยแบบล้ำลึก เกิดจากการผสมผสานของวัตถุดิบต่างๆ เข้าด้วยกัน นี่แหละครับคือหัวใจที่ทำให้หลู่โร่ฟ่านมันพิเศษกว่าใคร เพราะฉะนั้นข้าวหน้าหมูพะโล้หนึ่งชามเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่มากกว่าแค่อาหารไปแล้ว แต่มันคือตัวแทนของบ้าน ของความมั่นคง ของประเพณีแล้วก็ความทรงจำวัยเด็ก ทุกคำที่ตักเข้าปาก มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนถึงรากเหง้า และสิ่งสำคัญในชีวิตของพวกเขาเลย เอาละพักเรื่องความอบอุ่นของหลู่โร่ฟ่านไว้ในใจก่อนนะครับ แล้วเรามาพลิกเหรียญไปดูอีกด้านที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของเต้าหู้เหม็น กลิ่นแห่งการผจญภัยที่ทั้งขึ้นชื่อ แล้วก็ฉาวโฉ่ในเวลาเดียวกัน ผมว่าแค่ได้ยินชื่อหลายคนก็คงแบบ เอ๊ะ ทำหน้าสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า อาหารที่กลิ่นมันลอยมาไกลขนาดนั้นเนี่ยนะ มันจะอร่อยได้จริง ๆ เหรอ คือคำถามนี้แหละครับ คือประตูบานแรกที่เปิดไปสู่ความลึกลับและเสน่ห์ของเต้าหู้เหม็น
แต่ถ้าใครที่กล้าพอนะที่จะผ่านด่านเรื่องกลิ่นไปได้เนี่ย โอ้โห รางวัลที่รออยู่มันสุดยอดมาก นั่นก็คือความแตกต่างของเนื้อสัมผัสที่มันน่าทึ่งมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ผิวด้านนอกที่ทอดจนกรอบเป็นสีทองเนี่ยนะ แต่พอกัดเข้าไปปุ๊บ กลับเจอเนื้อเต้าหู้ด้านในที่มันนุ่ม แล้วก็ชุ่มฉ่ำเหมือนฟองน้ำ และแน่นอนว่าเต้าหู้เหม็นจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคู่หูอย่างกะหล่ำปลีดอง หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นกิมจิสไตล์ไต้หวันก็ได้ รสเปรี้ยวๆ หวานๆ สดชื่นของมันเนี่ยจะเข้ามาช่วยตัดความมัน แล้วก็เสริมรสชาติเข้มข้นของเต้าหู้ทอดได้อย่างลงตัวสุดๆ เหมือนเป็นฮีโร่ที่มาช่วยสร้างสมดุลให้กับรสชาติเลยล่ะ มีคำแนะนำจากคนที่เคยลองแล้ว เขาบอกไว้ว่า อย่าให้จมูกตัดสินใจแทนปาก ซึ่งผมว่ามันจริงมากเลยนะ กลิ่นเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่คำเชิญชวนให้เรามาผจญภัย แต่ว่าความกรอบและรสชาติที่ซ่อนอยู่ข้างในต่างหากที่เป็นรางวัลสำหรับคนกล้า พอเราได้รู้จักกับความอบอุ่นของลูโร่ฟั่น แล้วก็ความท้าทายของเต้าหู้เหม็นไปแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วไอ้สองรสชาติที่มันดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลยเนี่ย มันมาบรรจบกันเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของไต้หวันได้ยังไง ถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูจะๆ เนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยครับ ด้านหนึ่งคือข้าวหน้าหมูพะโล้ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เนื้อสัมผัสก็นุ่มละมุน เป็นอาหารหลักที่ทุกคนรักเลย ส่วนอีกด้านก็คือเต้าหู้เหม็นที่เต็มไปด้วยกลิ่นและการผจญภัย เนื้อสัมผัสก็กรอบนอกนุ่มใน เป็นอาหารท้าทายที่รอให้คนมาพิสูจน์
และเราก็มาถึงหัวใจของเรื่องราวในวันนี้กันแล้วครับ คือความแตกต่างทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติอาหารนะ แต่มันสะท้อนถึงจิตวิญญาณของเกาะไต้หวันได้แบบน่าทึ่งมากๆ
คือข้าวหน้าหมูพะโล้เนี่ยมันคือตัวแทนของประเพณีที่มั่นคง ความผูกพันกับบ้านและรากเหง้า ในขณะที่เต้าหู้เหม็นที่ส่งกลิ่นท้าทายอยู่ตามตลาดกลางคืนเนี่ยมันคือจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ความกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ นี่แหละครับ คือสองด้านของจิตวิญญาณไต้หวันที่อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว
สุดท้ายแล้วนะครับ อาหารสองจานนี้มันได้เล่าเรื่องราวของเกาะไต้หวันออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆ คือเป็นเกาะที่ให้ความสำคัญกับรากเหง้าและประเพณีอย่างสุดหัวใจเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยกลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วก็เปิดรับความท้าทายใหม่ๆ อย่างกล้าหาญ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดตามกันดูเล่นๆ นะครับว่า ถ้าเป็นเรื่องราวของบ้านเราเองล่ะ จะมีอาหารจานไหนบ้าง ที่สามารถบอกเล่าตัวตนและเรื่องราวของเราได้ เหมือนกับข้าวหน้าหมูพะโล้และเต้าหู้เหม็นของไต้หวันบ้าง